นักเทรด Forex ระดับโลกที่ประสบความสำเร็จอย่างมากที่สุด ผมขอยกตัวอย่างมาคนหนึ่งแล้วกันครับ นั่นก็คือคุณ George Soros เริ่มด้วยเรื่องราวของความสำเร็จในการเทรด Forex ของหนึ่งในเทรดเดอร์ระดับตำนานของวงการอย่าง George Soros หากมีใครถามว่าใครคือเทรดเดอร์ Forex ที่เก่งที่สุด โซโรสน่าจะปรากฏเป็นอันดับต้นๆ อย่างแน่นอน เขาเป็นคนที่รู้จักในฐานะนักลงทุนที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ AC Career โตขึ้นผมจะเป็นครับ พบกับผมอริกรธาราพงศ์สวัสดิ์ครับ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ฟังครับไปรู้จักกับนักเทรด Forex ครับ ระดับโลกที่ประสบความสำเร็จครับ และมากที่สุดเป็นนักเทรด Forex ระดับโลก เป็นเหมือนความฝันของใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ ในบทความนี้จะกล่าวถึงเรื่องราวของนักเทรด Forex มืออาชีพที่มีชื่อเสียงระดับโลก และประสบความสำเร็จอย่างมากในการเทรด พร้อมแนะนำเคล็ดลับดีๆ ในการเทรดให้ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันครับ มาเริ่มกันที่เคล็ดลับการเทรดสำหรับนักเทรด Forex ระดับโลก เคล็ดลับสู่การเป็นนักเทรด Forex ระดับโลกนะครับ อาจมาจากการเรียนรู้จากบุคคลอื่นครับ ที่ประสบความสำเร็จมาก่อน แม้จะมีสถิติมากมายที่แสดงให้เห็นว่าการประสบความสำเร็จนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่ก็ไม่ควรนำ Hard Data มาใช้เป็นตัวตัดสินในกรณีนี้ เพราะรูปแบบการตลาด Forex เป็นแบบกระจายตัว และมีการซื้อขายนอกตลาดด้วย อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเห็นปริมาณเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ และเทรดเดอร์ที่เทรดล้มเหลวในรูปแบบของบริษัท Forex และ ซี เอฟ ดี แม้ว่าจะเป็นเพียงส่วนนิดเดียวของตลาด Forex ทั้งโลกที่ใหญ่มากเลยนะครับ นี่บ่งบอกว่ามีโอกาสน้อยมากที่คนเราจะประสบความสำเร็จ และร่ำรวยอย่างมากจากการเทรด ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะหยุดเทรดเมื่อเริ่มขาดทุนมากๆครับ จนตนเองเนี่ยคิดว่ารับไม่ได้แล้ว ในขณะที่คนที่เทรดได้กำไรมากๆ ก็ยังคงดำเนินการเทรดอยู่ครับ ทำให้จำนวนเทรดเดอร์ที่เทรดล้มเหลว มีมากกว่าจำนวนเทรดเดอร์ที่เทรดได้กำไรได้เพียงเล็กน้อย อันเป็นผลมาจากค่า spread ที่เกิดขึ้นระหว่างการเทรดในตลาดนั่นเอง จึงอาจสรุปได้ว่า สัดส่วนของการเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จได้นั้นไม่ได้มีน้อยกว่าเท่าใดเมื่อเทียบกับเทรดเดอร์ที่เทรดล้มเหลว ทักษะสำคัญของนักเทรด Forex ระดับโลก คุณอาจคิดว่าเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากนั้นเป็นพวกที่ฉลาดหรือเก่งกว่าคนอื่น แต่เมื่อลองมาสังเกตกลุ่มเทรดเดอร์ที่มีชื่อเสียงที่ประสบความสำเร็จ ในการเทรดอย่างมากแล้ว จะเห็นว่าพวกเรามีสิ่งที่เหมือนกันอยู่ได้แก่หนึ่งเลยครับ คือวินัยในการเทรด สามารถบอกได้ทันทีหากตลาดนะครับ เริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางตรงกันข้ามกับจึงสามารถกำหนดการสูญเสียให้น้อยลงได้ครับ สองครับ การควบคุมความเสี่ยง มีความเข้าใจในเรื่องของความเสี่ยง ผลตอบแทนจากการเทรดเป็นอย่างดีครับ สามครับ ความกล้า กล้าที่จะแตกต่างจากคนอื่น ส่วนใหญ่เกือบตลอดเวลา สี่ครับ ไหวพริบครับ มองออกว่าเทรดหรือแนวโน้มตลาดเกิดขึ้นมาอย่างไร หรือจากตรงไหนครับ นักเทรด Forex ระดับโลกที่ประสบความสำเร็จอย่างมากที่สุด ผมขอยกตัวอย่างมาคนหนึ่งแล้วกันครับ นั่นก็คือคุณ George Soros เริ่มด้วยเรื่องราวของความสำเร็จในการเทรด Forex ของหนึ่งในเทรดเดอร์จากตำนานของวงการอย่าง George Soros หากมีใครถามว่าใครคือเทรดเดอร์ Forex ที่เก่งที่สุด โซโรสน่าจะปรากฏเป็นอันดับต้นๆ อย่างแน่นอน เขาเป็นคนที่รู้จักในฐานะนักลงทุนที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ ซึ่งสมญานามนี้นะครับ มาจากการเป็นผู้จัดการด้านการเงิน ซึ่งตำนาน ที่สามารถทำกำไรได้มากถึง หนึ่งพัน ล้านปอนด์ด้วยการเทรดด้วยสถานะ short เงินปอนด์สเตอร์ลิง จี บี พี โดยเขาได้ทำการเทรดก่อนหน้าที่จะเกิดวิกฤตเงินปอนด์หรือ Black Wednesday ที่เด็ดของ George Soros นะครับ อ้างอิงถึงการตัดสินใจสถานะ short เงินปอนด์ของโซโรสที่ในขณะนั้นเขาได้เปิดไว้จะใหญ่มาก แต่ความเสี่ยงในการเทรดนี้มีน้อย ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเทรด เริ่มมีแนวโน้มแล้วว่าเงินปอนด์ไม่น่าจะแข็งค่าขึ้นได้ ซึ่งเห็นได้จากการที่รัฐบาลอังกฤษพยายามเข้ามาแทรกแซงด้วยการค้ำเงินปอนด์อยู่หลายครั้ง ถึงแม้ว่าการเทรดนี้จะไม่เป็นไปในทิศทางที่เขาคาดไว้ และอังกฤษยังคงสามารถยังคงสถานะอยู่ใน อี อาร์ เอ็ม และ ยังไงก็ไม่สามารถคงค่าเงินปอนด์ไว้ได้อยู่ดีนะครับ และส่งผลให้เงินปอนด์แข็งค่าขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากในที่สุด เราจะเห็นได้ว่าโซโรสให้ความสำคัญในเรื่องของความเสี่ยงและผลตอบแทนเป็นอย่างมาก ซึ่งถือเป็นหนึ่งในคุณลักษณะที่ทำให้เขามีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้ครับ ในฐานะเทรดเดอร์ Forex ระดับโลกที่เก่งที่สุดคนหนึ่ง แทนที่จะเทรดไปตามทฤษฎีด้านเศรษฐกิจที่ว่า ไม่ว่าอย่างไร ราคาก็จะปรับตัวไปตามทฤษฎีดุลยภาพ แต่โซโรสกลับใช้ทฤษฎีสะท้อนกลับ มาช่วยในการตัดสินทิศทางของตลาด ทฤษฎีนี้อ้างว่าจะมีกลไกสะท้อนกลับ ระหว่างความรู้สึกของผู้ทำกิจกรรมในตลาด และเหตุการณ์ในตลาด หรือจะให้พูดง่ายง่ายก็คือ ความคิดเห็นความรู้สึกของผู้ทำกิจกรรมในตลาด จะเป็นตัวขับเคลื่อนราคาตลาด และราคาตลาดก็จะกลับไปกระตุ้นความคิดของผู้ที่ทำกิจกรรมในตลาดอีกทีหนึ่ง จะเห็นได้ว่าแนวคิดดังกล่าวถูกนำไปใช้ในการขายช็อตเงิน จี บี พี คราวนั้นด้วย คือการอ่อนค่าเงินปอนด์เกิดขึ้น ก็เมื่อมีนักเก็งกำไรจำนวนมาก เชื่อว่า บี โอ อี ไม่สามารถปกป้องค่าเงินของตนได้อีกต่อไป เขาเคยกล่าวกับ Wall Street Journal ไว้ว่าผมร่ำรวยได้อย่างนี้ ก็เพราะรู้ตัวดีว่าเมื่อไหร่ที่ผมทำผิดพลาด คำกล่าวนี้นะครับ แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของเขาที่จะหยุดการเทรดถ้ามันไม่ได้ผล และการมีวินัยอย่างเคร่งครัด ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เทรดเดอร์ Forex ที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่นะครับ มี George Soros ครับ ถือเป็นอันดับหนึ่งในรายชื่อนักเทรด Forex ระดับโลกที่ประสบความสำเร็จอย่างมากที่สุด ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด และถือเป็นเทรดเดอร์ที่ทำกำไรได้มากที่สุดในโลกจากการเทรดระยะสั้นด้วย สุดยอดกันไปเลยใช่ไหมครับผม คุณผู้ฟังนะครับ มีแนวโน้มอยากเป็นนักเทรดหุ้น อยากทำธุรกิจกันบ้างไหมครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังนะครับ ไปวางแผนการเรียนในอนาคตกันครับ ซึ่งผมเนี่ยก็รวบรวมมาให้คุณผู้ฟังแล้วนะครับ เพื่อที่จะนำไปต่อยอดความรู้ในการเป็นนักลงทุนในอนาคตได้ด้วยครับ สายการเรียนในช่วงมัธยมปลายนะครับ ก็จะเป็นแผนการเรียนคณิตบริหารธุรกิจหรือ เอ ซี Business Administration Program หรือและ English Program ครับ มุ่งส่งเสริมให้ผู้เรียนนะครับ มีทักษะในการดำเนินธุรกิจ เป็นผู้ประกอบการสตาร์ทอัพ โดยจัดรายวิชาเพิ่มเติม การทำโครงงาน และการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ แต่ไม่จำเป็นว่าต้องเรียนในการเรียนโดยตรงก็ได้นะครับผม แค่ยกตัวอย่างมาเนี่ย ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในเบื้องต้น การเป็นนักเทรดหุ้นเนี่ย เราจะเรียนสาขาไหนก็ได้ ขอแค่เราเนี่ยมีความรู้ มีวินัย และมีความเข้าใจครับ และที่ผมพูดไปนะครับ คือการวางแผนสายการเรียนแบบเบื้องต้นครับ อย่าลืมวางแผนกันดีๆนะครับผม คุณผู้ฟังสามารถไปติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมของโรงเรียนเราได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อัสสัมชัญ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์อาชีพและเว็บไซต์ Admission Premium ครับ
วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใน อี พี ถัดไป จะเป็นเรื่องอะไร ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งกริ๊ง แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ